คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดหน่วยทันตแพทย์เคลื่อนที่ ยี่สิบห้า เตียง ให้บริการตรวจสุขภาพฟัน และให้คำปรึกษาฟรี ภายในงานมติชนเฮลท์แคร์ สองพันสิบสาม ทำให้ประชาชนที่กำลังทุกข์ใจเกี่ยวกับปัญหาในช่องปาก กลับมายิ้มได้อีกครั้ง โดยจะรับเพียงวันละ สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น แม่ชีท่านนี้เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม พร้อมกับเพื่อน สี่ถึงห้า คน เพื่อมาขอรับบริการทันตกรรม
คุณหมอบอกว่าที่แม่ชีฟันมันกร่อนไปเนี่ยเพราะแม่ชีจะทานน้ำอัดลมแล้วก็ทานของเปรี้ยวเช่นมะม่วงดองของเปรี้ยวๆต่างๆไม่ควรไม่ควรจะทานเพราะมันจะทำให้ฟันที่อุดอะค่ะมันจะกร่อน
โรงพยาบาลรามาธิบดีให้บริการตรวจคัดกรองโรค ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ วัดระดับน้ำตาลในเลือด และฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาล ป้องกันหัดเยอรมัน รวมวันละ สองร้อย เข็ม ส่วนโรงพยาบาลเอกชน และบริษัทประกันชีวิต ร่วมกันจัดโปรโมชั่น ประกันสุขภาพราคาพิเศษ เพื่อสร้างหลักประกันให้กับชีวิตในระยะยาว
โถแรกเป็นซุปตุ๋นยาจีน โถสองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำโจ๊ก โถสามเป็นน้ำเต้าหู้งาดำ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
มติชนเฮลท์แคร์สองพันสิบสาม
เสียใจด้วยนะครับเป็นไอศกรีมนะครับ
ยังเปิดพื้นที่ให้กับผู้ประกอบการ จำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพหลากหลายประเภท ทั้งเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากสมุนไพรและพืชผักต่างๆ อุปกรณ์ทางการแพทย์ วิตามิน อาหารเสริม สกินแคร์ เวชสำอาง และอาหารเพื่อสุขภาพ อย่างข้าวกล้องงอก Belief Rice ซึ่งผ่านการเพาะงอกจากเมล็ด
ที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเวลาหุงข้าวเราจะใช้ตัวนี้ในการชงบด
ทำให้ผู้บริโภคได้สารอาหารครบถ้วน ทั้งน้ำมันรำข้าว สารกาบ้า และวิตามินบี
การเพาะงอกโดยโดยทั่วไปแล้วข้าว ผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องของเราทุกตัวนะครับ จะเป็นสินค้าที่ผ่านการเพาะงอกจากเมล็ดแล้วนะครับ ข้าวกล้องสินค้าจะมีข้าวพันธุ์หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ครับ ตัวนี้จะได้รับการการันตีจากการวิจัยแล้วว่าเป็นข้าวกล้องที่มีสารกาบาสูงที่สุด บำรุงเรื่องระบบประสาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของข้าวพันธุ์หอมนิล หอมนิลจะมีสารเอนโทไซยานินครับที่ยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชอบทานข้าวข้าวขาวอยู่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในในส่วนของการทานข้าวสี ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิแดงครับ หอมมะลิแดงนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าไฟเบอร์สูงยับอ่าช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่าย เรานำข้าวกล้องสามชนิดนี้นะครับมาเป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นทางเลือกของการทำข้าวบดละเอียด ข้าวกล้องทุกตัวเป็นผ่านการเพาะงอกแล้ว นอกจากจะเป็นแบบหุง เรายังมีแบบชงดื่มให้กับลูกค้าด้วย ก็คือช่วยในเรื่องของสามารถทานกับน้ำร้อน แล้วชงกับโอวัลติน หรือเครื่องดื่มอื่นๆได้เลยครับ
นอกจากบูธบริการและจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพแล้ว ยังมีนิทรรศการเตือนภัยเจ็ดโรคไร้พรมแดน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นในอาเซียน เช่นไข้หวัดใหญ่ หัด มาลาเรีย เท้าช้างและคอตีบ เพื่อให้คนรู้เท่าทันก่อนเปิด เอ อี ซี งานมติชนเฮลท์แคร์ สองพันสิบสาม จะจัดขึ้นไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ วีระนันท์กันหา Voice ที วี รายงาน